ครับวันนี้มารีวิวผ้าผืนให้ดูสักหนึ่งผืนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด5x8 นะครับอันนี้สีเขียวนะ สีสามารถสั่งได้นะครับ มีหลายสีนะครับ ตัวนี้เป็นงานผ้าคูนิล่อนนะครับ เป็นงาน PVC นะ ฮะ PVC แต่ว่าในงานผ้าใบนี่ถือว่าคงทนที่สุดแล้วนะครับนะฮะไม่เปรียบเทียบกันนะครับสำหรับผ้าใบ PE PEVC เพราะว่าใช้งานคนละแบบนะ ราคาก็ต่างกันนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวผ้าคูนิล่อนนะ เป็นงาน PVC นะครับ ตัวขอบผ้านะครับ เราจะมีการเสริมด้วยเชือกใยยักษ์นะ ขนาด 8 มิลนะครับ ตัวมุมผ้าเนี่ยจะมีการรองผ้านะครับ เสริมเข้าไป 4 ชั้นนะ แล้วก็ตอกตาไก่เป็นตาไก่สแตนเลสนะครับ SUS 304 นะ ทนน้ำนะครับกันสนิมได้ นะครับ ตัวตะไก่รูตะไก่ครับ ระยะ 70 เซนนะ แต่ลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้นะ เป็น 50 ได้นะ 30 ได้ แจ้งเข้ามานะครับ นี่มีการรองผ้านะครับ เสริม 4 ชั้นเหมือนกันนะ ทุกรูตะไก่ นะครับ ลูกค้าใช้งานขนาดเท่าไหร่สอบถามเข้ามาได้นะครับทำได้ทุกขนาดเลยนะฮะสำหรับตัวผ้าผืนคูนิล่อนนะครับ สวัสดีครับ